ทุกคนครับวันนี้ เปิดกรงมาเจอดำใหญ่สภาพนี้ก็คือน้องได้จากไปแล้วนะครับ หนึ่งก็สงสัยอยู่ว่าทำไมเมื่อวาน ยังอยู่ดีๆอยู่เลยทำไมวันนี้เป็นสภาพนี้ เท่าที่ดูจาก สภาพน้องเนี่ยก็คือเหมือนน่าจะเพิ่งตายเมื่อ อาจจะเมื่อเช้านี้เลยเพราะว่าตัวยังแบบ เย็นๆอยู่ เพราะว่าเมื่อวานที่มาให้ข้าวก่อนไปทำงานนี่น้องยังร่าเริงยังขอข้าวกินอยู่เลยนะครับ นี่ เนี่ยข้าวยังเหลือเยอะอยู่เลย ที่ลองกดๆที่กระเพาะดูเนี่ยคือเหมือนอาหารยังเยอะอยู่เลยนะที่เป็นข้าวเปลือก แล้วเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นอาหารไม่ย่อยนะครับ อย่างเมื่อวันซืนเนี่ยก็ยัง มาคลุกฝุ่นเล่นตรงนี้อยู่เลย คือโดยเท่าที่ดูผ่านมานี่ก็คือไม่ป่วยเลยนะ แต่จู่ๆมาเป็นแบบนี้ก็ยัง งงๆเหมือนกันว่าเพราะอะไรนะ เสียดายมากเลยเพราะว่าเป็นไก่ตัวรักด้วย เชื่องแล้วก็กินง่ายอยู่ง่ายอย่างที่เคยทำในคลิปไปนะ โอ้เสียดายเสียดาย จากนี้ก็ เหลือไก่ชนอยู่3ตัวนะครับก็มีเบี้ยวดำเล็กแล้วก็วันจันทร์3พ่อแม่ลูกเลยก็ นี่ตอนนี้ก็ทำดีที่สุดแล้วครับเพราะว่าก็ดูแลน้องตลอด ตั้งแต่ที่เคยเลี้ยงไก่มาก็เคยมีเจออย่างนี้เหมือนกันตอนก่อนที่จะมาเลี้ยงไก่ชนก็ไก่แจ้ก็มี เจอแบบว่า วันดีคืนดีก็ นอนอยู่ในสภาพนี้ ไม่รู้ว่า อาจจะเป็นแบบพวกระบบภายในร่างกาย รวนหรือเปล่าหรือโดนตัวอะไรกัดอย่างนี้นะครับ โอ้ ถ้าถามว่าเสียใจไหมที่จู่ๆน้องจากไปก็ นิดนึงครับแต่ว่าก็ไม่ได้มากเพราะว่าอันนี้ก็ มีเผื่อใจไว้บ้างแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาก็เคยเจอการสูญเสียอย่างนี้ อยู่บ่อยเหมือนกันครับ ก็ไม่เสียดายที่แบบว่า ดูแลน้องได้ไม่ดีพอเพราะว่าที่ผ่านมาก็ดูแลดีที่สุดแล้ว ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีคลิปอื่นๆก็เดี๋ยวจะมาลงให้ดูต่อนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ